แม่แสงเดือนนวลผ่องแม่น้องนางกลางป่า โอ้แม่ดอกสุคนธา เป็นบทเพลงที่พี่หงาสุริชัยจันทิมาธรวงคารวานซึ่งเป็นรุ่นน้องเขียนถึงสุวรรณี สุคนธาเมื่อครั้งปี 1984 ชุดถนนมิตรภาพสุวรรณี สุคนธาหรือสุวรรณี สุคนเที่ยงเป็นนักเขียนชาวพิษณุโลกเมื่อครั้งที่ผมเข้าไปทำงานในแวดวงหนังสือจึงมีผู้เล่าเกร็ดชีวิตให้ฟังเมื่อทราบว่าเป็นคนบ้านเดียวกันอาทิว่าร้านหนังสือแถวสามย่านเคยเป็นที่พักพิงครั้งมีปัญหาชีวิตและโต๊ะอาหารบนชั้น2ร้านหนังสือย่านสยามสแควร์เป็นสถานพบปะสังสรรค์มิตรหมึกระดับตำนานกันทั้งนั้นสุวรรณี สุคนธาเกิดอำเภอเมืองพิษณุโลกสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีแล้วมาต่อที่วิทยาลัยเพาะช่าง2ปีและคณะจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลปิลศรีสถาบันแห่งนี้เป็นที่บ่มเพาะความรู้และมิตรน้ำหมึกทั้งนักเขียนและศิลปินระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นจากนั้นจึงเริ่มเป็นครูศิลปะที่โรงเรียนศิลปศึกษากรุงเทพมหานครอยู่3ปีแล้วไปเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยศิลปากรระหว่างนั้นได้เริ่มเขียนเรื่องสั้นเรื่องแรกคือจดหมายถึงปุกโดยตีพิมพ์ในตีสารและใช้นามปากกาว่าสุวรรณีต่อมาคุณประมูลอุณหทูปบรรณาธิการสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ได้ตั้งนามปากกาให้ใหม่ว่าสุวรรณี สุคนธา เมื่อได้ส่งเรื่องสั้นให้ตีพิมพ์ในสยามรัฐส่วนนวนิยายเรื่องแรกที่เขียนต่อมาก็คือสายบ่หยุดเสน่หายได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีในยุคนั้นเป็นช่วงที่หนังสือได้รับการต้อนรับจากนักอ่านอย่างมากมายยอดพิมพ์ในแต่ละครั้งเป็นหมื่นขึ้นนักเขียนคุณภาพยิ่งในแวดวงสถาบันศิลปากรนอกจากมีศิลปินวาดภาพแล้วยังมีคนเขียนหนังสือได้งดงามละเมียดละไมเมื่องานเขียนเริ่มเป็นที่นิยมสุวรรณีจึงลาออกจากราชการและปฏิบัติการงานเขียนอย่างเต็มตัวจนถึงพ.ศ. 2515 จึงเป็นบรรณาธิการนิตยสารลลนาซึ่งต้องนับว่าเป็นหนังสือระดับคลาสสิก มีการจัดรูปเล่มสวยงามภาพประกอบระดับศิลปากร งานเขียนผ่านเกิดสุดยอดเรียกว่าเป็นหนังสือในตำนานของเมืองไทยเลยทีเดียวผลงานการเขียนของสุวรรณีมีจุดเด่นตรงการเน้นตัวละครที่สมจริงตัวเอกของเรื่องไม่ใช่คนสวยวิเศษแสนดีตามแบบฉบับที่นิยมกันในยุคสมัยนั้นแต่มีวิถีชีวิตจิตใจอารมณ์และมีกิเลสเหมือนบุคคลทั่วไปที่ผู้อ่านสามารถพบเจอได้ในชีวิตจริงทั้งตัวละครก็ยังสะท้อนด้านมืดของความเป็นมนุษย์ภาษาที่ใช้เรียบง่ายแต่งดงามเป็นเชิงเสียดสีสังคมทำให้งานเขียนของคุณสุวรรณีมีสีสันและได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งสุวรรณี สุคนธาเขียนเรื่องเขาชื่อการบรรยายบรรยากาศของเมืองพิษณุโลกสมัยนั้นได้อย่างงดงามผลงานได้รับรางวัลวรรณกรรมเช่นเขาชื่อการได้รับรางวัลสปอ.ในพ.ศ.
2513 ด้วยปีกของรักได้รับรางวัลชมเชยสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ พ.ศ. 2516 พระจันทร์สีน้ำเงินได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ พ.ศ. 2519 และสร้อยแสงแดงได้รับหนังสือเยาวชนระดับชมเชยจากสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ พ.ศ. 2524 เป็นต้น นอกจากนี้ผลงานของสุวรรณีตลอดจนเรื่องราววิถีชีวิตของสุวรรณียังได้รับการไปจัดทำเป็นละครโทรทัศน์และภาพยนตร์หลายเรื่อง เช่น พระจันทร์สีน้ำเงิน โดยใช้ชื่อเรื่องน้ำพุ เขาชื่อการ คนเริงเมือง สำหรับด้านครอบครัว คุณสุวรรณีสมรสกับอาจารย์ทวีนันทขว้าง ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประจำปี พ.ศ. 2533 มีบุตรธิดาด้วยกัน 4 คน ต่อมาหย่าขาดจากสามีแล้วมาร่วมชีวิตกับนายสิริสวัสดิ์พันธุมสุดหรือน้าแพท สุวรรณีสุคนเที่ยงเสียชีวิตขณะไปจ่ายตลาดและถูกวัยรุ่นพยายามชิงรถยนต์เข้าทำร้ายด้วยอาวุธจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2527 ในวัยเพียง 51 ปี หลายคนหลั่งน้ำตากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น มีกวีนักเขียนท่านหนึ่งเมื่อพูดถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ระบุว่าเสียดายเจ๊แต๋วสุวรรณีสุคนธา